ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັບຊ່ອງບ່າວຂວັນບ້ານນາ. ມື້ນີ້ບ່າວຂວັນກະຊິໄປຊື້ຂອງກິນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຫາກະຂຶ້ນແຕ່ງານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນແຕ່ງານແລ້ວມັນບໍ່ມີແນວກິນ ເຮົາກະເລີຍຊິໄປຊື້ຂອງກິນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂີ່ຈັກກະຍານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະໄດ້ກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນຢູ່ທາງໜ້າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງມາກິນມື້ນີ້. ມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາປຸກປ້າເພິ່ນ. <laughs> อันนี้กับข้าวครับ อันนี้กี่บาทครับป้า ไม้ 10 บาท นี่ครับ เอาไตไก่ 20 ครับ อันนี้อีก อันนี้สิเป็นน้ำมันเนาะ
หนังค่ะ อันนี้เนื้อ อันนี้ตับ
อันนี้หนังเนาะครับ
จ้ะ
เอาไต 40 ครับ
ไต 40
ครับ ได้แล้วครับ
พอแล้ว
ครับ พอแล้ว <laughs> ມາປຸກປ້າເພິ່ນເອົາ.
เออ ปลุกโลด
ເພາະວ່າມື້ກ່ອນນະ ຊື້ເມືອ ເມຍເພິ່ນວ່າແຊບ ເພິ່ນວ່າ ເມຍເພິ່ນຕິດໃຈ.
จ้ะ
นี่ครับ 40 บาทครับ ขอบคุณนะครับ ກັບບ້ານກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາບາດນີ້. <laughs> ມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂອງກິນເຮົາກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນໄຕໄກ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄຕໄກ່ ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍໝາກແຕງ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກມ່ວງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງສຸກຂອງມັກ. ອັນນີ້ກໍ
หอยหวาน
ຫອຍຫວານອັນເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ້.
ຈັດກັນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ແຈ່ວປາແດກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກອບຄັກເລີຍ.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ມາພົບມາພໍ້ກັນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກັບຂອງແຊບໆ ໝາກແຕງຄຸຍກັບນ້ຳພິກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນໄປນຳ ວີແມງວັນໄປນຳ. ແຈ່ວບອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແມງວັນກໍຫຼາຍ.
สุกบ่ หึ
เพิ่นบ่ได้ใส่พริกไทยอีกบ่ ใส่พริกไทยหน่อยฮะ
จะไปปลุกเอาพ่อแม่พี่น้องแม่ค้ากัน
พานอนหลับ
แม่น ไปนอนเพลิน
ลมเย็น ใส่พริกไทยมันน่ะแซ่บ หอม
กรอบเนาะ แตง ทางบ้านโทรมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ครีมน้อยไข่อีกแล้ว เป็นดูแท้
ก็ได้รถเมื่อวานนะ
ๆ พ่อใหญ่จะมาอยู่ไปเช้า พาเพิ่นนั่นขี่รถ อ้อยเพิ่นอะไรแบบ เอาใจเพิ่น
เพราะว่าแมงวัน โอ้ย หมากแตงสดบ่ กรอบเนาะ หมากแตงกรอบคักเนาะ
ถุง 10 บาท
มะม่วงซื้อมาน่ะ 20 บาท 10 หน่วย เก้าหน่วย 10 หน่วย หน่วยน้อยกว่านี้เนาะ
ปาดมันน้ำมันมะม่วง
มะม่วงกิโลละ 20 บาทพี่น้อง พอซื้ออยู่ได้พี่น้อง
ก็แม่นเป็นเงินลาวเฮาพ่อแม่พี่น้อง ก็กิโลหนึ่งก็ 10,000 กีบเนาะ
แต่เวลาเฮามันบ่ได้ 10,000 ซื้อให้พ่อใหญ่บ่แม่นมะม่วงนี่บ่
หน่อย
โลละ 30
อันนี้น้ำดอกไม้
หวานบ่
ลูกชายดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้อง ได้รถไฟฟ้าใหม่ จนไข้แตก ป้าช้างเพิ่นอัดคลิปมาให้เนาะ ว่าเพิ่นตื่นแต่นอนพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันใส่ฮอดเสื้อผ้า ไห้อยากขึ้นรถไฟฟ้า น้องมวยเพิ่นติดใจพ่อแม่พี่น้อง อันบ่าวขวัญไปซื้อสุก่อนนะ ไตไก่เนาะน้องมวยเนาะ เพิ่นใส่พริกไทยนำบ่
แซ่บ เพิ่นปรุงแซ่บ
อันนี้
มื้อนี้บ่มีน้ำแข็งใสบ่
บ่แซ่บนำแมงวันอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง
แมงวันกวนใจพี่น้องเอ้ย กินข้าวกะ จะซื้อมีแท้มันบ่ได้สมอย หนวดบ่าวขวัญน่ะโป่งยาวสิปานฤาษีเลยพี่น้อง หอยหวานพี่น้อง โพดโพแมงวัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ กินข้าวเฮ็ดวุบวับวุบวับ เพราะแมงวันมันหลายพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
กินอยู่ในเฮือนก็คือกัน
กินอยู่ในมันก็ตามเข้าไปใน กางมุ้งมันก็ยังเข้าไปในมุ้งเลยพี่น้อง จักมันเข้าไปได้แนวใด เฮากางมุ้งนอน กลางคืนก็ตอมอยู่ ลุกมากลางเว็นเห็นเพิ่นจับตุปุตุปุ เอาล่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย กับข้าววันนี้แซ่บหลายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี